ไม่ถ่ายกันไม่ได้มาตกปลากันเป็นเดือนนะครับ เนื่องจากภารกิจวุ่นวาย แล้วก็วันนี้มา test นะครับ มา test การผูกเบ็ดแนวใหม่ ผมก็ไม่แน่ใจ ผมผูกเหมือนเบ็ดทะเลเลยครับผมเป็นเบ็ดพวงนะครับคล้ายๆเบ็ดทะเล ลองดูว่าปลาน้ำจืดจะกินไหมแล้วก็ มันจะต่างกันกับเบ็ด เพราะผมเริ่มรำคาญมันพันกันครับ พันตะกร้อนะฮะ ส่วนฝั่งนี้แบบเดิมครับ เดี๋ยวมาดูว่าแบบไหนจะปลาจะกินดีกว่ากัน แล้วก็วันนี้ใช้ เม็ดโฟมสีเขียวนะครับผม สั่งเม็ดโฟมสีเขียวมาลองนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับผม โอเคครับ เดือนหนึ่งแล้วครับที่ ไม่ได้ ออกหมาย <laughs> ตอนนี้เป็นวันแรกก็ มาตามลุ้นกันดูครับ จะได้แต้มหรือเปล่า เป็นครั้งแรกครับหมายนี้ ดูครับ อันนี้เบ็ดพวงนะครับผม ทำผูกเหมือนเบ็ดทะเลเลยครับ เหมือนตกปลาทะเลนะฮะ ใช้สองต่อแต่แค่เอาตะกั่วขึ้นบน ปกติเบ็ดทะเลจะต้องตะกั่วอยู่ล่างแล้วก็เบ็ดเชือกขึ้นข้างบนนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนใหม่เอาเบ็ดเอาตะกั่วอยู่ข้างบนแล้วเบ็ดลงไปข้างล่าง เดี๋ยวมาดูตามกันไปครับ เอาอีกแล้วหาย เงียบครับ รู้สึกว่าเราใช้เหยื่อเก่านู่นครับ อยู่ตรงนู้น เป็นเหยื่อเก่าที่1 เดือนแล้วครับ ที่ใส่ไว้แล้วก็ ปลาไม่แตะเลย ก็คงต้องปรุงใหม่ครับ มาดูสูตรปรุงเหยื่อกันครับผม เอาสดๆหน้างานเลยนะครับผม สูตรนี้ รับรองว่าหากระจายครับ มีตัวเป็นกินแน่นอนนะฮะ ไม่มีพลาด อันดับแรกนะครับผม อันดับแรก ปกติผมจะใช้ ขนมปังนะครับ แต่ว่า ขนมปังวันนี้ขอใช้ขนมปังบ่อแล้วกันเนาะ อันนี้ปังธรรมดา อันนี้ยำโลครับผม วันนี้เราเน้น ผมจะเน้นตกปลา ยี่สกกับปลาสวายนะครับ เพราะวันนี้เห็นนานาเขา เอาเบ็ดโยนลงโยนลงคือปลานิลตัวไซส์ประมาณ 3-4 นิ้วนี่กินเยอะมาก ก็เลยต้องแก้เกมโดย ปรุงสูตรยี่สกครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกครับ เป็นผมจะใช้ขนมปังขาวนะครับกะทิสด ขนมปังขาวกะทิสดหนึ่งห่อกันเลย นะครับเดี๋ยวมาดูกันมีอะไรบ้างส่วนผสมนะครับ อาจจะไม่ใช้ทั้งหมดครับผมอาจจะใช้แค่ ส่วนหนึ่งนะฮะเพราะว่า ตกไม่หมดแล้วมันเสียของครับผม ตกทีคือเหลือเยอะมาก ผมใส่ขนมปังลงไปนะครับ ครึ่งห่อพอนะฮะ ได้ครึ่งห่อก็เก็บไว้คราวหน้าครับ โอเคครับ ครึ่งห่อมาอันที่สองครับ ไข่เขียวครับผม นะฮะไข่เขียวเป็นที่รู้จักกันดี นะฮะไข่เขียว สดๆกันหน้างานนะครับ ผสมปุ๊บผสมน้ำตกได้เลยครับ นะฮะสูตรผมก็ ไม่ค่อยมีความลับครับเพราะว่า โอ้ เมื่อคืนฝนเพิ่งตกใหม่ด้วยก็ อาจจะเพิ่ม ลำระเบิดเข้าไปครับ1ถุง นะฮะอันนี้จะใช้เป็นถุงเลยนะครับผม อันนี้รอยฉีก ลำระเบิดนะครับ เพื่อความเหนียวครับ ลำระเบิด นี่ครับพระเอกของเรื่องแยมโลครับ แยมโลนะฮะแยมโล เงียบมากครับตีลงไปแล้วมัน ถ้ายังเงียบอยู่นี่คือต้องเปลี่ยนเหยื่อด่วนเลยครับ ไม่งั้นเสียเวลาเป็นวันครับผมปลายังไม่เข้า แยมโลผมใส่หมดถุงเลยนะครับเพราะว่ามันเริ่มขึ้นราแล้ว นานๆไม่ได้ครับแยมโลไม่รู้เป็นไรแล้วก็ นี่ครับอีกสูตรหนึ่ง พลาดไม่ได้อันนี้ ทำให้ปลารวมกลุ่มนะครับ เพราะวันนี้นะเขาใช้เหยื่อหลากหลายนะครับหลากหลายก็คือ ไม่รู้สูตรไหนเป็นสูตรไหนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมใช้ เคแมนช่วยครับเพิ่มกลิ่นเรียกตัวปลานะครับ ไม่ใส่เยอะครับ ตังไข่เขียวเคแมน ครับ แล้วก็นี่ครับ มะพร้าวอบแห้งครับสูตรแบบเกล็ดนะครับ ใส่เข้าไป เยอะหน่อยนึงครับ นี่แหละครับ แล้วก็ ต่อไปครับนี่ นี่แหละครับ เฟียบนะครับ เฟียบเหยื่อ เชื่อลุงเถอะ <laughs> อ่ะลองดูเชื่อลุงก็เชื่อลุงครับนิดหน่อย อ่ะเอาไปครึ่งถุงนะครับ โอ้โห ใส่เพียบไปครึ่งถุงครับ ผิดพลาดไม่ได้ครับผม นี่พระเอกของเรานะฮะ เหยื่อปลาถุยครับผม ไปไหนก็ต้องพกครับเพราะว่าเหยื่อปลาถุยนี้ บอกได้เลยว่า ถ้าเป็นบ่อธรรมชาตินะครับบ่อธรรมชาติไม่ต้องผสมอะไรเลยใส่น้ำเข้าไปก็จัดการได้เลยครับผมใส่ไปถุงหนึ่งเลยฮะ พระเอกของเราไปเรียบร้อยครับ หมดหรือยัง ขอใส่ ให้เกรดปลาสวายหน่อยนะครับผม ใส่ไปถุงหนึ่งเลยนะฮะเพราะวันนี้เราจะเน้นปลาสวายอย่างที่บอกตอนต้นนะครับ เน้นสวายกับ ปลายี่สกครับปลานวลจันทร์นะฮะ วันนี้ต้องเพิ่มกลิ่นความแรงนิดนึง หลายกษัตริย์แล้วกันครับวันนี้ <laughs> มี พ่วงท้ายมาอีกหน่อยนึงครับ ไผ่เขียวจินดามณีนะฮะใส่ไปหน่อยครับ คุณจินดาเข้ามาครับวันนี้ ใส่ เป็นกลิ่นนะครับผม กลิ่นไผ่เขียวไม่เยอะครับ เอาแค่พอได้กลิ่นพอครับ แล้วก็ เคี้ยวปลารวมครับผม อันนี้คือผมชอบส่วนตัว หอมมาก <laughs> สีไม่น่าจะหอมนะครับแต่กลิ่นนี่ ปลา วงแตกเลยทีเดียวครับ นะ อันนี้เขาเรียกว่าสูตรกระชังแตกครับผม แค่นี้ก็วันนี้ใส่ทั้งวันเลยครับ <coughs> โอเคครับผม เดี๋ยวไปตามดูกันนะครับ หลังจาก <coughs> เหยื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วนะฮะมาดูนี่ครับดูนี่ เหยื่อทุกอย่างเข้ามาอยู่ในนี้แล้วก็จัดการคนครับ คนขยำขยำใส่กันครับผม คนจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับ รับรองวันนี้บ่อแตกแน่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตามดู แต้มกันว่าจะมีแต้มไหมนะฮะผม
อืม หลุด
มันเพิ่งจะเบน น่าจะปลานิล หลุดมาเลย มันเอาโฟมไปกินแล้ว
ติดไหม
ตัวใหญ่ หลุดไปแล้ว ปลานิล คาด
ก็อุตส่าห์เตรียมจะไปตัก
ให้เราก็นึกว่าตัวใหญ่ พี่เขากำลังลากปลาขึ้น โอ้โหย อ่ะเดี๋ยวช่วย <laughs> อ่ะอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ ลงตรงไหนเลย เรียบร้อย โอ้ใสสวยใสสวย นะครับ
ไปนู่นก็ได้
อ่ะ ปึ๊บ
ครับ
ใสสวยใสสวย ไปถามน้าเข้ามาครับ แล้วก็ปัญหาเดียวกันครับ ทุกจุดเลยครับในบริเวณนี้ ปลากินครับแต่ว่าเป็นปลาเล็กลุมนะครับปลาเล็กลุมเบ็ด ซึ่ง เราก็เจอ จังๆเลยครับโยนปุ๊บกินปั๊บโยนปุ๊บกินปั๊บแต่มันเป็นตัวเล็กครับมันดึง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 แล้วก็ไม่ติดครับ เดี๋ยวเราจะลองย้ายหมายนะครับผม หนีปลาเล็กกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปตามดูกันครับผม เหมือนคันนี้จะมีอาการครับผู้ชม ติดยังติดยัง หรือว่าวิ่งชนสาย <laughs> มันจะมีอาการแล้วครับ อยู่ ไม่อยู่ เอาอยู่น้องว่า มา กด record เลยถือมาเลยถือมาเลย เอาที่ตักมาด้วย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาแล้วครับแต้มแรกครับเพื่อนๆ เป็นไปตามคาดครับ หนีจากข้างนอกเข้ามานะครับ เพราะว่าข้างนอกมันมี สิ่งก่อกวนนะครับ น่าจะเป็นยี่สกครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ไปสิไปสินั่งเลย นั่งครับยี่สกไซส์สวยๆครับโอ้ยไม่เอาหวิงออกสวิงไม่เอาออกนะว่า มาแล้วครับเหมือนคาดครับผม เป็นอะไรที่คาดไปแล้วว่า ข้างใน จะเป็นยี่สกครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราหนีข้างนอกมาอ่ะ โอเคครับแต้มหนึ่งมาแล้วครับแต้มที่หนึ่ง ก็เป็นไปตามคาดครับผม พอมาข้างหลังก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ ก็ไซส์สวยๆครับผมแล้วก็ตอนนี้ยังเงียบอยู่ เหยื่อแล้วก็เปลี่ยนใหม่แล้วแล้วก็เดี๋ยวลอง เราดูสักพักหนึ่งครับเพราะช่วงเช้าๆน้ำมันอาจจะเย็นแล้วก็ ปลาใหญ่อาจจะอยู่น้ำลึกหรือไม่ก็อาจจะ <laughs> ยังไม่กินเหยื่อนะครับ แต่ปลาเล็กเยอะมากวันนี้ปลาเล็กกวนนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อไปครับผม หันมาหันมา โอ้โห เตรียม มาแล้วครับเพื่อนๆเวลาที่เราคอยเข้ามาถึง ยังไงครับ ใหญ่นะเนี่ย โอ้แรงเยอะครับไม่รู้สวายหรือ
ลงไปตรงนั้นอีกไหมสักรอบนึง
ต้องว่าไปใกล้ๆ
ความเดิมตอนที่แล้ว
<laughs> เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าฝั่งอย่าเข้าฝั่ง ออกมาออกมาออกมา
น้ำเต็ม
ฮะ ยี่สกยี่สกมาแล้วมาแล้วเอาสวิงลงไปสวิงลงไป สวิงวางลงวางลง สวิงวางลงฮึบ โอ้โหไซส์นี้มาอีกแล้วครับสวยสวย แต้มที่สองครับผม แต้มที่สองครับพี่โยม สวยครับ ไซส์โลครับโอเคครับผมเยี่ยม เปิดกล้องเปิดกล้อง โอ้ โอ้โอ้โอ้ ตายหาละเดียว <laughs> วิ่งไกลเลยครับ โอ้ มาแล้วครับ แต้มที่สาม โอ้ เปิดยังหันกล้องดูหรือยังว่าทั่ว
หันแล้ว
หลุดหรือมั้ง เบาๆ
เบามากเลย
ตายแล้ว ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้
อะไรอ่ะ
วิ่งเสนื่อยเลยครับผู้ชม วางลงวาง โอ้ตะเพียนใหญ่ โอ้โห ยี่สกหรือตะเพียนยี่สกเหมือนเดิมครับ โอ้ เหนื่อยเลยครับผม ไซโลครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้ เกือบหลุดครับพี่น้อง นิดเดียว ถ้าดึงไม่ทันเมื่อกี้หลุดแน่ครับ ไซส์เกือบโลครับ ไซส์เดียวกันหมดเลยครับวันนี้สวยๆโอเคครับ โอ้ โอ้หลุด ขาด เฮ้ย ขาด เพื่อนๆ ปลาอะไรเอ่ย ถึงขั้นขาดเลยครับ อุ้ย เสียตะกร้อกับ โอ้ยตายแล้ว ใหญ่ครับเพื่อนๆขาดเลยครับ โอ้เสียดายเสียดาย จะเอาขึ้นได้ไหมเนาะ ขาดไปแล้วตัวนึงเมื่อกี้ ใหญ่อยู่ครับ โอ้ ใหญ่ครับเพื่อนๆใหญ่ใหญ่ เสียดายตัวเมื่อกี้ขาด โอ้ มาพร้อมกันครับ เอ้า อยู่ไหมอยู่ไหม ปลาอะไรเอ่ยยี่สกหรือเปล่า น่าจะยี่สกครับ โอ้ยี่สกครับไซส์เดิมเลย แม่ ตัวเมื่อกี้ใหญ่ครับใหญ่มาก ขาดเลย ตัวนี้ไซส์น่าจะ โลครับ ไซส์โลนะฮะตัวนี้โลสวยครับสวย โอเคครับ เมื่อกี้กินพร้อมกัน2ตัวเลยครับ <laughs> เอาไม่ทัน โอ้ วิ่งไปฝั่งโน้นขาดครับ พอขาดเสร็จปุ๊บวิ่งกลับมาฝั่งนี้ คือโยนเบ็ดห่างกันมากเลยครับ เพราะว่าตีไม่ถึงฝั่งอาศัยเดินเอาครับเพราะว่า ใช้ลอกน่าจะเบอร์ 2,500 เอ้ย 2,000 หรือ 3,000 นี่แหละครับ ฝั่งนี้ก็ลอกเบอร์ 2,000 ครับ <coughs> ลอกเล็กแล้ว เชือกมัน ไม่ยาวมากฝั่งโน้นเสียดายมากน่าจะเป็นปลาสวายครับเมื่อกี้ แรงเยอะมากจน เบ็ดขาดได้เอ็นขาดเลยครับเพื่อนๆขาดแบบขาดจริงๆไม่ใช่ว่าหลุดนะครับขาดไปเลย โอ้ แล้วก็ได้มาแต้มหนึ่งฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูว่าไกลขนาดไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ คันหนึ่ง เลยคันหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นครับโน้น เลยต้นไม้ไปครับ พอกินทีวิ่งป่าราบเลยครับ อ่ะก็ ตอนนี้ก็เดาทางถูกครับ มาอยู่จุดนี้ก็ปลาใหญ่เข้าแต่ว่า ด้านหน้าเมื่อเช้าที่ไปลงตอนแรก เจอปลาเล็กลุมสกรรมแบบ ขึ้นเบ็ดก็แล้วเปลี่ยนเหยื่อก็แล้วก็ปลาใหญ่ไม่เข้าเข้าไม่ทันตัวเล็กนะครับ แต่พอมาอยู่จุดนี้ก็เปลี่ยนสูตรเหยื่อใหม่อีกเป็นรอบที่3ปรุงรอบที่3นี่รู้สึกว่าเอาอยู่แล้วครับรอบที่3สามารถ ดึงปลาได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ตอนนี้ก็ มาลุ้นกันต่อไปครับ จะมีแต้มใหม่ไหมตอนนี้ก็ถ้ารวมกันก็น่าจะได้4 โลกว่าแล้วครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับวันนี้โอเคครับ อยู่มา อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้มันไม่ยอมเว้ย ตัวใหญ่เว้ย ตัวนี้ใหญ่ มาตรงนี้มาตรงนี้
ไปไม่ได้ตรงนั้นนะ
โอ้ยยี่สกอีกแล้ว เอายังโอเค อ่ะเดี๋ยวหลบทางเขาก่อนหลบทางพี่เขาก่อน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อยู่ เตรียม มาอีกแล้วครับ
ตัวใหญ่มาก
น่าจะใหญ่อยู่ อยู่ไหนล่ะ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ ยืดขาหรือยังยืดขาสุดหรือยังกดปุ่ม กดปุ่มนั่นน่ะมันค้างเห็นนั่นน่ะน้องว่านั่นน่ะ ไม้ยังไม่เข้าปุ่มเลย ไปตักไปตักไปตัก นั่นเห็นไหมล่ะ
ปลาอะไรปลา
ยี่สกสายสวยเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว มันจะหลุด
แป๊บนึง
โอ้นั่นแหละ
อุ้ย
โอเค มาเสร็จขึ้นมาระวังระวังเสา นี่มาอีกแล้วครับ โอ้ยไซส์นี้ไซส์เดิมเลยครับ สวยสวยสวยจัดไปครับผม โอเคครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับผม ยังไม่มืดนะครับแต่ว่า ฝนมันมา พอฝนมาปุ๊บก็มืดเลยเดี๋ยวเราจะส่งงานกันเลยนะครับเพราะว่าฝนมันไล่ซะแล้ว นะฮะส่วนปลาจะได้มากได้น้อยเดี๋ยว เราไปส่งงานกันครับผมมาทั้งว่า มายกให้ท่านผู้ชมดูหน่อย แต่ให้ลูกชายยกให้ดูนะครับ ฝนปล่อยๆแล้วนะครับผมฝนไล่ครับฝนไล่ มาแล้วครับผมส่งคะแนนนะครับ ได้ไซส์โลนะครับประมาณ1 2 3 4 5 6 6ตัว
ลูกชายทำล้วนๆครับ
วันนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมก็ถือว่าโอเคครับตัวเป็นโลนะครับ
ลูกชายเป็นฝีมือของลูกชายล้วนๆไม่มีลูกชายนี่คือไม่ได้
แล้ว <laughs> โอเคครับ มาลุ้นกันต่อครับแล้วก็ อีก2เบ็ดเราก็ยัง วางไว้นะครับเพราะว่าเผื่อรอ ตอนนี้ฝนไล่ครับเราก็เลยต้องเข้าร่มก่อนแล้วก็ขอปิดกล้องก่อนนะครับผม แต่เจอกันใหม่เทปหน้าครับ ฝากนะติดตามด้วยนะครับว่าพวกเราจะไปที่ไหนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะฮะ Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์มาถาม หรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผม ใครคอมเมนต์มาคอมเมนต์กลับนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเทปหน้าสำหรับเทปนี้ขอทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ